สวัสดีค่ะ วันนี้ พอหลังจาก ที่เราว่างเสร็จแล้ว ก็ วันนี้ก็ทำ จับฉ่ายญี่ปุ่น หรือภาษาญี่ปุ่นก็เรียกว่าโอเด้งนะคะ ส่วนผสมของโอเด้งเราก็จะมี หัวไชเท้าหรือไดกง แล้วก็จะมีไข่ต้ม มี สาหร่าย สาหร่าย ที่เขาเรียกว่าโคบุชิ้นนี้นะคะ แล้วก็จะมี ซัตสึมาเงะก็คือเหมือน มัน เหมือนอะไรนะลูกชิ้นปลา แต่เขาทำเป็นแผ่นนะ ก็จะมีชิคุวะก็คือพวกที่ทำจากปลา แล้วก็จะมีเต้าหู้ เต้าหู้คันโทฟุนะคะ แล้วก็จะมี คอนยากุ ก็ ส่วนผสมก็จะมีง่ายๆ แล้วแต่บ้านไหนจะทานกัน ก็ต้มไว้ ต้ม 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 เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้พอดี ลูกค้าสั่งด้วย ร้านเชียงใหม่ก็จะมีทั้งอาหารไทยแล้วก็อาหารญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวเราจะพากันกลับไปดูที่ร้านกันนะคะว่าข้างในร้านวันนี้เราจะทำอะไรต่อ เพราะช่วง นี้ฤดูหนาวเข้ามาแล้วอากาศเริ่มเย็นเราก็จะเก็บ ผักไว้ทาน ตอน ช่วงหิมะตกนะคะ โดยการเก็บ แช่ไว้ในตู้ฟิตแล้ว เพราะช่วงถ้าฤดูหนาวแล้ว ผักผลไม้พวกนี้จะแพงมาก เราก็จะเก็บไว้ ทานกันตอน ช่วงหิมะตกกันนะคะ เดี๋ยวเรากลับตามกันไปดูนะคะ